สวัสดีครับผมฟุกนะฮะก็วันนี้จะมารีวิวนะครับของแต่งนะ เป็นของแต่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้ ก็เป็นการ์ดหม้อน้ำ cbr หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้น่าจะใส่ตัว F กับตัว R ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับนะครับ ก็เนี่ยงานก็ก็โอเคดีอยู่นะ ตามราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ เป็นงานอลูมิเนียม นะครับ มันก็แบบกันได้อยู่นะครับ มันเป็นเหมือนแบบดัดได้นะครับ มันเอียงๆอะไรเงี้ยนะ ก็ก็ยิงสกรีนมานะครับ cbr หกห้าศูนย์ พวกนี้ก็ถอดน็อตแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ มันทำมาพอดีแหละนะครับ สั่งมาใน Lazada นะครับ ของเพิ่งมาถึงแล้วก็แกะเอามารีวิวนะ เผื่อแบบเผื่อคนอื่นเนี่ยอยากจะลองลองดูนะว่ามันใช้ได้ไหม ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะ มันจะกันได้ไหม มันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ใส่การ์ดหม้อน้ำนะครับ เวลาโดนก้อนหินเนี่ย รังผึ้งมันก็จะล้มนะครับ ถ้าเกิดมันล้มก็ใช้ไม้จิ้มฟันแบบ เซาะอะไรอย่างนี้เอาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันโดนก้อนหินก้อนใหญ่ๆ จะกระเด็นมาจากที่อื่นอะไรเงี้ยแบบ แหลมๆคมๆหน่อยอาจจะทำให้มันรั่วได้นะครับ ถ้ารั่วนี่งานใหญ่เลยนะ ซื้อใหม่เลยนะครับ โอเคผมเห็นราคาราคาหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท ดังภาพเลยนะครับผมที่ขึ้นให้ดูนะ ก็เป็น ก็ดังภาพนี้เลยนะครับ เป็นการ์ดหม้อน้ำเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นน่ะเพื่อนผมเคยซื้อมาใช้กับ ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ มันค่อนข้างที่จะอ่อนไปหน่อยนะ แบบเหมือนมันจะขาดง่าย ก็เลยแบบมันอาจจะไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองเอาเอาตัวนี้ดีกว่า มันก็ไม่ได้แพง โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่ดูนะครับ ก็คลายน็อตนะครับ ด้านล่างกับด้านบน นะสองตัวนี้นะครับผม แล้วก็ยัดมันเข้าไปได้เลยนะ ยัดเข้าไปแบบนี้ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม การ์ดหม้อน้ำนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ถึงสิบนาที เป็นเลสนะครับ ถ้าโดนน้ำโดนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ขึ้นสนิม นะครับ สกิน สกินหกห้าศูนย์ค่อนข้างสวยนะ งาน โดยรวมก็ดีนั่นแหละนะครับ ในราคาไม่ถึงพัน นะครับ ราคาณที่นี้ก็คือแบบว่ามันจะไม่ฟิก นะครับ ว่าราคาจะหกร้อยอะไรอย่างนี้ไปตลอดนะ บางทีคนอื่นเนี่ยอาจจะได้พันกว่า หรือว่าอาจจะได้ถูกกว่านี้ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่จังหวะนะครับ ที่เขาขาย โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะ การ์ดหม้อน้ำมันก็จำเป็นอะ แบบของแต่งอย่างแรกที่ควรมีเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นพวกการ์ดหม้อน้ำแล้วก็กันล้มอะไรประมาณนี้นะครับผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะในราคาที่มันถูกๆนะครับ แล้วก็งานก็ดีนะครับ น่าจะกันได้ดีแล้วนะครับ กันก้อนหิน ก้อนใหญ่ๆกระเด็นเข้านะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ